ครับ คลิปที่ 4 นะครับ ตอเตาเตาตอไพโรไลซิส ไม้ไผ่หมาดนะครับ ตอนนี้ก็ตี 5:30 แล้ว หลังจากที่คลิปที่ 3 เนี่ยผมก็เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ตั้งแต่อุณหภูมิ 300 เมื่อเก็บน้ำส้มควันไม้ถึง ประมาณ อุณหภูมิถึง 400 นะครับ ตอนนี้ มันก็เลยช่วงนั้นมาแล้วแหละนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ อุณหภูมิล่างข้างล่างเตาเนี่ย 308 อุณหภูมิข้างบน 440 นะครับ ประมาณนั้น ผมก็ หยุดเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็ปิด ก๊อก ปิดช่องควันออก จากนั้นผมก็ กดแก๊สลงไปด้านล่าง นะครับ ช่วงที่ อุณหภูมิ 400 น่ะแก๊สมันยังไม่ติดไฟนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ติดไฟนะครับ อันนี้กล้องมันจับภาพไม่ได้เนาะ แต่มองเข้าไปจะเห็นเป็นเดี๋ยวผมลองซูมดูสิเห็นไหม โอเค เห็นปล่องไหมครับเห็นก๊อกไหมครับเห็นหัวก๊อกไหมครับ หัวก๊อก เนี่ยหัวก๊อกเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ เนี่ย หัวก๊อกอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ผมสังเกตว่าตอนนี้แม้ตอนนี้ควันก็ยังไม่ติดไฟนะครับ เป็นการเผาเฉยๆหมายความว่าถ้าเป็นควันติดไฟเนี่ยมันลักษณะมันจะฟู่ ออกมามากกว่านี้ แสดงว่าแม้แต่อุณหภูมิที่ 430 440 ของควันเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่ใช่แก๊สที่จะมา ติดไฟแต่เป็นการเผาควันเพื่อลดควันเฉยๆนะครับหมายความว่า เรากดควันลงมาแล้วก็เผาควันนั้นทิ้ง ไม่ให้มันเป็นมลพิษเท่านั้นเอง นะครับ ที่อุณหภูมินี้นะครับเดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกัน ก็ <coughs> อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิบนเตากับล่างเตาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็จะแตกต่างกัน ไม่มากไม่เหมือนเตาถังครึ่งนะครับ เส้นสีแดงนั่นคือเส้นเฉลี่ยนะครับ เส้นสีแดงนั่นคือเส้นเฉลี่ย แต่พอช่วงที่เนี่ยครับอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยปรากฏว่า อุณหภูมิล่างเตากับบนเตาเนี่ยแยกห่างกันมากขึ้นนะครับ ห่างกันมากขึ้น ห่างกันประมาณ100กว่าองศา เนี่ยณขณะนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นไปสูงที่สุดเท่าไหร่ ไอ้ที่เขาบอกว่า 600 700 800 900 เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ